ตากล้องมันกลับมาหรือยังเนี่ย ทำตามแผนเลย
เอาเฮ้ยจัดให้เลย
มานู่นแล้ว
เอาเฮ้ยนายนะโอ้ว่าไง ฟังฉันนะคือฉันต้องใช้รถนะเบนลืมบอกนายว่าต้องซื้ออะไรอีกอย่างหนึ่งมาคือเบนบอกฉันให้ไปซื้อนะถ้างั้นกุญแจอยู่ในรถนะ
เยี่ยมไปเลยตากล้องเอ้ย
เฮ้ยมันคือแผนการของเรา
โคตรแจ่มไปเลย
เฮ้ยเป็นไงล่ะฉันเก่งไหมนายต้องขอบคุณฉันนะเนี่ย
ลงสิ ทำไมกระจกไม่ลงวะ
เฮ้ยตรงนั้นน่าจะไม่ใช่นะเอเลียส
แล้วเขาให้กดตรงไหนล่ะ
น่าจะแถวนี้นะ
มันเปิดตรงไหนล่ะตากล้องเปิดดิวะ
เฮ้ยตรงใกล้ๆหำฉันเอเลียส
ตรงนี้เหรอ โคตรแจ่มสัตว์เลย เอาละเรามาคาดเข็มขัดแล้วไปกันเถอะเพื่อน
เฮ้ยเอเลียสมันจะขับยากกว่ารถธรรมดานะถ้ามันเสียหายนายจะรับผิดชอบไหมเนี่ย
ฟังคุณนะข่าว ขอโทษพี่ชายเอาละเราจะเริ่มถอยหลังแล้วจับดีๆนะข่าวซิ่งไปเลย
เฮ้ยเอาดีๆนะเอเลียส
เชื่อใจป๋านะรถซุกก็เคยขับมาแล้ว มันคงจะไม่ยากเท่ากันชักว่าวหรอกมั้งไม่เกินความสามารถป๋าหรอก
ชักว่าวมันยากตรงไหนวะ
ยากสิโอเค
เฮ้ยเอเลียสจะชนแล้วเบรกเบรกเบรก
เกือบลงคลอง เราได้มันมาแล้วเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยดีใจด้วย
วันนี้รถไอเบนมันเป็นของเราแล้วแจมแมวสวัสดีเพื่อนๆนี่ก็คือรถไอเบนนั่นเองซึ่งราคาของมันจะทำให้คุณหาหมดไปเลยล่ะ และตอนนี้มันอยู่กับเราแล้วเพื่อนเอ้ยและมันเติมน้ำมันเต็มถังไว้เราจะเอารถเฟอร์รารี่ของมันไปขับเล่น จนน้ำมันหมดไปเลยพอน้ำมันหมดตรงไหนเราก็จะทิ้งไว้ตรงนั้นแหละและถ้ามันรู้มันก็จะเสียใจเราจะทำให้หัวใจมันสะเทือนและวันนี้ ผมจะมาเล่าความในใจให้คุณฟังซึ่งมันคับแค้นใจมานานแล้วและผมก็จะปลดปล่อยวันนี้เรื่องแรกมันคือคำว่าขอโทษน้องชายมึงจะขอโทษทำไมล่ะสัตว์แมว
เฮ้ยเอเลียสจะพูดคำหยาบ
คำว่าขอโทษน้องชายมันไม่สมควรที่จะพูดในวิดีโอที่มีคุณเอเลียสอยู่มันต้องบอกว่าขอโทษสุดหล่อและคลิปนี้เรามีของแจกกันด้วยนะ จงกระทืบไลค์ให้ถึง5 ล้านไลค์ย้ำว่า5 ล้านไลค์ เราจะแจกไปเลยเฟอร์รารี่คันนี้แพ็คกล่องแล้วก็ส่ง EMS เอาไปแบบฟรีๆเลยเพื่อน
เฮ้ยนายจะแจกจริงๆเหรอ
ใช่จะเป็นแค่รูปหมาตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น กูหลอกมึง เสียใจกันทั่วหน้าเลยเลยสิณตอนนี้เวลานี้ไปกันเถอะ เชี่ยเปิดกระจกไม่ลงอีกแล้ว ตัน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  ตัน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  ใครทำตกวะ
เฮ้ยก็นายไง
มึงจะเอาไงข่าวไอ้แมวดำเก๋าเหรอไม่ว่าผาจะทำอะไรกรุณาเงียบหำตัวเองไว้ด้วยทำเป็นไม่รู้อะไรซะถ้าเข้าใจแล้วก็หำกดแชร์คลิปนี้ซะ
เฮ้ยนายจะซื้อไปทำอะไรเอเลียส
และนี่ก็คือวิธีนวดหำแบบใหม่ ฝากถึงไอ้เบน
เฮ้ยจะฝากอะไร
ไอ้แมว
เฮ้ยเอเลียสนายจะพูดบ่อยกันไปแล้วนะฉันไม่เห็นมันจะดีตรงไหนเลย
อะไรนะ
เฮ้ย
มึงจะมีปัญหาใช่ไหมและเฮ้ยของมึงล่ะฮะมึงก็พูดบ่อยเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยขอโทษครับป๋าเลียส
โอ้ตากล้องฉันคิดออกแล้วว่าจะไปไหน เราจะไปรับกระเทยขึ้นรถสัก10 คนไปเลยต้องแจ่มแน่ๆอะไรวะนั่นน่ะ นายทำอะไรกับรถฉันวะ
ฉันก็แค่มาดูรถนายแค่นั้นเอง
จริงเหรอ
มันคืองานศิลปะที่ฉันทำขึ้นเองนั่นแหละเพื่อนเอ้ยเฮ้ยบ้าไปแล้ว ฉันว่ามันสวยมากเลยนะเพื่อนเอ้ยนายต้องขอบคุณฉันนะเนี่ย งั้นถ้านายไม่ขอบคุณฉันก็ขอตัวกันละ
ไอเด็กเว้นอีหมา ชิบหายแล้วสัตว์
เฮ้ยเราจะทำยังไงดีล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย มีรอยขีดข่วนเต็มเลยโดนไอ้เบนด่าแน่เลย เขาเขียนว่ารถปลอมด้วย
อ๋อกูจะทำยังไงเนี่ย
เฮ้ยไม่รถคุณเป็นอะไรนะ
โดนไอเด็กมือบอลมันทำนะสิ
โอ้น่าสงสารจังเลยค่ะ
โคตรเหี้ยเลย นี่มันเรื่องอีเมลอะไรเนี่ย ไม่เป็นไปตามแผนเลย
เอาเฮ้ยอย่างที่แน่ๆนะไอ้เบนจะเอาเราตายแน่ๆเลยเราไม่รอดแน่
เฮ้ยหยุดพูดเรื่องนี้มันต้องมีทางออกไว้เฮ้ยเชี่ย โอ้กูไม่รู้จะทำไงแล้ว
เอาเฮ้ยนายเป็นคนวางแผนนะเอเลียสว่าจะจัดการรถไอ้เบน
ตายแน่กู
เฮ้ยใจเย็นๆเอเลียสค่อยๆคิดก็ได้
คิดไม่ออกกูคิดไม่ออกเลยตอนนี้เราแพ้แล้ว คุย
เอาเฮ้ยงั้นเราต้องกลับไปเอเลียสโอเคไหม
เอาล่ะนั่นเป็นความคิดที่เยี่ยมกูเป็นน้องชายมันคงไม่ทำอะไรกูหรอก
เอาเฮ้ยน่าจะใช่
งั้นก็กลับกันเลย let's go หมาสีแม่มึงเอ้ยกูเสียจังได โอเคตั้งสติเราต้องยอมรับความจริง
เอาเฮ้ยนายนั่นจะเข็ดนะเอเลียส
กูเข็ดแล้วสัตว์ มันเป็นความผิดของมึงนั่นแหละ
เอาเฮ้ยมึงบอกกูให้ขโมยปะล่ะ
แล้วมึงเชื่อกูทำไมวะเฮ้ย โอ้ชิบหายแล้ว
เอาเฮ้ยเบนมา
ยังไงดีวะ กูจะแก้ตัวกับมันยังไงดีวะโอ้เบนกูไม่ได้ทำนะ
ได้ออกมาเดี๋ยวนี้แหละเอเลียส ได้มาดูผลงานที่นายทำเอเลียส
เบนเชื่อกูเบน
เอาเฮ้ยเบนจะทำเขา เอเลียสนายทำใช่ไหม
ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ
จะยอมรับไหม ลงมานี่เลยเอาเฮ้ยเบนหยุดนะ
กูบ่ได้เฮ็ด
และนี่มันคืออะไร
มันมีคนทำไว้
ซึ่งนั่นมันก็คือนายเอเลียสได้ทำสิ่งผิดพลาดลงไปแล้วรู้ไหมฉันอยากจะต่อยนายจริงๆเลย
อย่าทำเขาเลยตัวเองจ้ะ
ฉันไม่อยากทำนายหรอกนะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นยังไง
คือแบบว่าคือกูไปซื้อของใช่ไหมหลังจากนั้นกูก็ออกมาจากห้างเจอไอ้เด็กเวรอีเมลตัวนั้นเป็นอีเมลดำด้วยมันมาทำกับรถของนายจนมีรอยแบบที่เห็น แล้วมันเขียนมาที่กระโปรงรถ ว่ารถปลอม
ได้รู้ไหมว่าทำสีมันแพงแค่ไหนและนายต้องรับผิดชอบ
กูไม่ได้ทำไง
และไอ้คนทำมันอยู่ไหนล่ะ
กูมีวิธีแก้ เอาหำของกูไปจุ่มสีแล้วก็ทารับรองว่ามันจะเป็นเหมือนเดิม หำกูมันมีประสิทธิภาพเพราะมันมีแต่ขนมอยเจอไรเซอร์
นี่มันคือของปลอมนะเอเลียส ฉันจ้างหมอนั่นไปทำเองแหละขอโทษน้องชาย
มึงจะบอกว่าขอโทษสุดหรอไอ้เบนมันกลับมานี่นะเว้ย